อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับไปอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนแล้วในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับจะมาแจก Code ทั้งหมดนะครับทุกคนในอัปเดตที่ ยี่สิบ นะครับผมทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ายังมี Code อะไรที่สามารถใช้ได้บ้างนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมกันเลยนะฮะโอเคนะครับก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วนะขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคครับตอนนี้ก็โอ้โหมาอยู่กับน้องเบคอน <laughs> นะครับเออเบคอนมาอีกแล้วขอเก็บกล่องก่อนนะครับเออเก็บทุกทีเป็นพิธีตลอดโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ Code กันเลยนะครับเดี๋ยว Code แรกเนี่ยผมจะใส่เป็นของ อี เอ็กซ์ พี ละกันนะเออผมจะเป็น อี เอ็กซ์ พี คูณสองเนี่ยครับทั้งหมดโอเคเดี๋ยวผมลองใส่ก่อนนะครับทุกคนว่าถ้าผมใส่ไปทั้งหมดแล้วเนี่ยผมจะได้กี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับทุกคนโอเคเริ่มใส่เลยนะครับไป Code แรกนี่นะครับ Code ที่สองไปเลยโอ้โหมาแล้วนะครับตอนนี้ก็อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับหรือได้ว่าถ้าผมต้องลบอ๋อฟึบอ๋อไม่ได้อันนี้ไม่น่าได้จัดไปก็เท่ากับอันนี้เป็น Code ที่สองนะครับปั๊บอือหือ โอเคแล้วนี้ก็เป็น Code สุดท้ายนะครับทุกคนของ อี พี คูณสองเออนี่นะครับก็ทั้งหมดได้ไป ห้าชั่วโมง ยี่สิบแปด นาทีนะครับทุกคนก็สอง Code ที่เมื่อกี้ผมอ่าลองไปก็มีสอง Code นะที่ไม่ได้นะครับก็ได้คัดออกไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือ Code ใช้ได้ประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนโอ้โหแค่ห้าชั่วโมงโอ้โหโคตรเยอะนะครับเออห้าชั่วโมงนี่ผมว่าน่าจะไปถึงอูฟ้าร้องเว้ยกลัวเออโกโก้กลัวนะครับห้าชั่วโมงเนี่ยนะครับก็น่าจะไปนะครับไปเออนะผมว่าน่าจะหลายร้อยนะสองร้อย สามร้อยวิวได้อยู่นะครับเออผมว่าถึงนะโอเคปะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็น Code รี stat นะครับแต่ก่อนที่ผมจะต้องรี stat ผมก็ต้องมี stat ก่อนก็ต้องไปไล่ฆ่าพวกนี้ <laughs> เออเดี๋ยวผมขออนุญาตฆ่าสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนต่อยต่อยต่อยโอ้โหแบบว่าไม่ได้เล่นนานนี่ครับเออรู้สึกคิดถึงเลยในโลกแรกนะครับมัวแต่ไปหมกมุ่นอยู่โลกสามนี่ฮะเออทุกคนใครที่อยากให้คอนเทนต์นี่ครับฟาร์มอย่างนี้กลับมาลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับทุกคน โอเคนะครับก็ stat มาแล้วตอนนี้ก็มีสามนะเดี๋ยวผมลองอัพไปนะครับผมปึ๊บอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ Code รี stat นะครับโอเคนี่ Code แรกนะครับผมอ่าอันนี้ได้นะครับ Code แรกได้แล้วอุ้ยอันนี้มันเป็นแบบอ๋อกดอย่างนี้อ๋อเป็นแบบ refund นะครับเออดีดี ปึ๊บไปอีกเออหนูนี่เทพว่ะมีแบบกด refund คือกดใส่ไว้ก่อนนะครับแต่ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้อะไรเงี้ยเออเฟี้ยว อ่าอันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วโอเคต่อไปปึ๊บโอเคอันนี้ได้นะครับอ่าแล้วก็กดปึ๊บรี stat โอเค สวยแล้วก็อันสุดท้ายชึบอ่าอ๋อแต่เดี๋ยวนี้แบบเป็นอย่างนี้เหรอให้กดแบบ refund เอาเองเหรออุ้ยถ้าอย่างนี้ก็เท่นะเออเฟี้ยวนะครับเออกดแม่งเลย <laughs> มีให้มีให้กดก็กดไปเลยนะครับโอเคแล้วก็ต่อไปเป็นโค้ดแบบว่าไร้สาระนะฮะเดี๋ยวเรามาใส่กันทุกคนเดี๋ยวทุกคนงงนะครับโค้ดไร้สาระเป็นไงเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับมึงเอามาทำเพี้ยเลยสองบาทโอ้โหกูเลยอยากจะด่ามากเลยมึงเอาไปทำกูเพื่ออะไรเฮ้ยสองบาทอะเฮ้ยแล้วนี่เป็นอีกอันนึงนะครับอืมหนึ่งบาทนะครับลองมาจากอันเมื่อกี้เมื่อกี้สองอันนี้หนึ่งขอบคุณมากอันสุดท้ายนะครับโอเคใส่ไปอันนี้ใส่ไปแล้วก็ฮะ what เฮ้ย เมื่อกี้มันมีอะไรเกิดขึ้น <laughs> มันมีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหเงียบกริบโอเคครับก็โค้ดก็มีประมาณนี้นะครับที่ยังใช้ได้ทั้งหมดนะครับทุกคนก็ใครที่ยังไม่ได้อันไหนเนี่ยนะครับเอาไปใส่ก็อย่าลืมเอาไปใส่นะครับทุกคนแล้วถ้าใครดูคลิปนี้อยู่บางโค้ดใช้ไม่ได้นะครับก็คือหมดอายุไปแล้วนะครับทุกคนเออหมดอายุไปแล้วเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอคลิปหน้านะครับนี่ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผมเบคอนลาละ